โอเคนะครับก็ P B Card Games นะครับ เป็นไอ้นี้ก็ อัดคลิปแล้วนะ เป็น ออนไลน์นะครับ แข่งออนไลน์ครั้งแรกของร้านนะครับ ปกติเจอแต่เจ้าของร้านวันนี้เด็กๆมาเจอกันเองนะครับ ฝั่งซ้ายคือน้องออยนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาของจอเนี่ยจะเป็นอ่า เด็กเหนือนะครับอ่าไม่ประสงค์ออกนามแต่ฝีมือเนี่ยต้องบอกต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เป็นเต็งหนึ่งร่วมนะครับ ก็ทอยเต่าแล้วฝั่งซ้ายน้องออยเริ่มก่อนนะครับ เริ่มได้เลย
ครับวันดอครับ จ่ายสามเน็กซัสฮะ เบิร์ดเซตหนึ่งใบแล้วผ่านเทิร์น
ตาคอดอ อืม มนตาดอจั่วสามทิ้งสองใบ ทิ้งหนึ่งใบทิ้งสองใบเฮ้ยเดี๋ยว โดนทิ้งโดด
อ่ามือเพิ่มเปิดไหมเริ่มไหมครับ
อืม
ไม่เปิดเนาะ
เซตเบิร์ดแต่เอ็นสเต็ปครับ
ชาร์จคอดอครับจั่วเพิ่มดอเต็ปหนึ่งหนึ่ง
อ่าน้องออยการ์ดระวังให้เพื่อนเห็นนะ คว่ำๆนิดนึงนะครับออกอ่าระวังเพื่อนเห็น
ครับ ยูดอ เฟช จ่ายหนึ่งอิทาจิ แล้วก็ โอเค จ่ายสองครับ อีวิลดอเดี๋ยวสองใบ
มือเพิ่มไม่มีอะไร
คอมเบลเล่นแล้วผ่านเทิร์น
ตาคอดอ รีเฟรช เมนเซ็ต เน็กซัสกำแพงเหล็กประกันคนยักษ์ เน็กซัสกำแพงเหล็กประกันคนยักษ์
อ่าเพิ่มไม่แผล
เน็กซัสอารามคันนงพันลูกเอ็นสเต็ป
เย็ดเคบ้านสามหลัง
ชาร์จคอดอจับหนึ่งมือหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งทิ้ง ดักโน ลงฟรี แล้วก็เพิ่มเขียวในเมนจ่ายสองไคลอน ตัวนั้นยืนเท่าไหร่
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันแล้วเจมเขียวสองเม็ดบูทคอสองเม็ดครับเบิร์ดเปิดไหมเมื่อเชิญ
เมื่อเชิญครับเปิดเปิด คุจกุเมียวโอจั่วสามทิ้งหนึ่งใบหนึ่ง สอง สาม ทิ้งใบนี้
โอเค
แล้วก็ลง
อัญเชิญเท่าไหร่ ยืนเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับ
ยืนห้าพัน
อู้
อืม
ทิ้งหมีเลยนะสละหมีเลยอ๋อมันไม่ใช่สละเขาเรียกบังคับนะเพราะว่าอัญเชิญได้ต้องบังคับอัญเชิญเนาะ
ใช่ครับ ใช่จ่ายสามครับ ระเบิดบ้านหนึ่งหลังกับเจ็ดพันตัวหนึ่ง
อู้
หลังไหนครับ
เอาหลังหลังไหนก็นอนเหมือนกันแหละ
หลังไหนล่ะเรียกว่าสิ
ซ้ายสุดแล้วกันหลังซ้ายสุด
skill บ้านครับเมื่อถูกทำลายแต่ละครั้ง tap ไปวางนอนแล้วก็อยู่ในภาพนอน
อ๋อ
ไงต่อ
โอเคงั้น โอเค Attack Step ตีครับสองซิม
ไม่แฟดรับ life
ไม่แปด หนึ่งซิม
ไม่แฟดรับ life
หนึ่งซิม
ไม่แฟดรับ life
ผ่าน turn ครับ
ชาร์จคอดอ
โอ้แห่เลยนะ
อ๋อจะตายเอาแล้วเนี่ย
แห่เลยแห่เลย
รีเฟรช
อืม
ต้องลุ้นสินะ เมสเซ็ต เบิร์สเซ็ตสตรองดอจั่วสามทิ้งสองใบ หยิบมาดูน่าจะง่ายกว่าแฮะ
อ่าตัวใหญ่ไม่ขึ้นปั๊มจิมไม่ได้
ทิ้งหนึ่งใบทิ้งสองใบ
เอาแล้ว เอาแล้ว
มนตราดอจั่วสามทิ้งสอง อ่าทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งสองใบ แม่ทัพโจรสลัดแอดเวิร์ด skill เมื่อเชิญ กระโดดเบฟเผ่าดาราจักรเบฟลิบ้าถ้ากระโดดได้ได้จั่วสามทิ้งสอง
อืม
ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้ง สองใบ เบฟลิบ้าเมื่อเชิญกระโดดเน็กซัสจากมือหรือแทสได้หนึ่งใบเป็นจากแทสอารามคันนงพันลูก
ไว้ไม่เปิด สามสิบกว่าใบ สามสิบ
ตี skill เมื่อตีแอดเวิร์ดรวมร่างทิ้งใบบนสุด deck คู่แข่งหนึ่งใบห้ามใช้การ์ดสีที่เจอจากมือ
เขียว
ถ้าใช้เขียวจากมืออารามคนงพันลูกตัวมีโซคอตีทิ้ง deck ได้ทิ้งเพิ่มอีกห้าใบสองหลังเป็นสิบใบ
ห้า
ห้ากับห้า
สิบ ต่อเลย
เรฟทิ้งหนึ่งใบเจอสลิดจะฟื้นสภาพ
ที่หนึ่ง
โอ้
เจอเบรฟ
เจอเบฟ
ไม่ฟื้นอารามคนงทิ้งอีกหลังละห้าใบสิบใบ
ใช่ฮะห้าใบ ห้าใบ
อ่า skill เน็กซัสแจกคัสเทคเมื่อตีคนนี้เวลสองทิ้งสองใบ
ทิ้งสองทิ้งอีกสิบ
ทิ้งอีกสิบใบ
หมดเด็ก
โอ้
ครับผมตีอยู่หนึ่ง gem ฮะ
ครับผมแฟลตครับ อ่าตอนนั้นยืนกันเท่าไหร่
ตอนนี้ยืนอยู่ที่แปดพันบวกห้าพัน บวกอีกสองพันหมื่นห้าหมื่นเจ็ด
งั้นก็ ไม่แฟลตครับ
ไม่แปดครับ
รับ life Evil Flame ครับหนึ่ง gem สองตัว
ตู้
แล้วก็จ่ายสาม ระเบิดไม่เกินห้าพันผลรวมไม่เกินห้าพัน
ครับผม
โอเคสตาร์ทเสร็จตู้
จากนั้นก็ สตาร์เต็ปตู้
อ๋อนี่คือ
แพ้แล้ว
พออันนี้แพ้เลยใช่ไหม
เอ็กหมดครับ
ครับ
โอ
ได้หมดฮะ
้ โอ้โหฝั่งนู้นก็แห่ฝั่งนี้ก็ไอ้นู้นเดี๋ยวตัดคลิปก่อนโอ้สุดยอดสุดยอด